เป็นเรื่องราวดีๆของพระเอกและนางเอกหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่วันนี้ 12 พฤศจิกายน ทั้งสองคนจับมือกันลั่นระฆังวิวาห์หวาน เป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจัดขึ้นณห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทราลาแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและโรแมนติกมากๆ ทั้งห้องถูกเนรมิตไปด้วยดอกไม้งดงามนานาพันธุ์ ดุจสวนดอกไม้ในเทพนิยายเลยทีเดียว และในงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันเกือบทั้งวงการ ไม่ว่าจะเป็นญาญ่า ณเดชน์มากับคุณแม่แก้ว มากกี้และป๊อก บูม สุภาพร ตู่ปิยวดี มาวิน ดีเจมะตูม แอร์ ภัณฑิรา พร้อมกับสามี โย่งอาร์มแชร์ นกฉัตรชัยและนกสินใจ เอสุภชัย มะปราง วิราการ มากับสามี สานิ ดีเจเอกกี้ อ้นศรีพันธ์ แหม่มจินตลา วุ้นเส้น เมย์ เฟื่องอารมณ์ แก้มวิชญานี และคนอื่นๆอีกเยอะมากมาย ถือเป็นงานวิวาห์ใหญ่ส่งท้ายปีกันเลยก็ว่าได้ครับ